สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน พบกับครู Kaneungthip นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองในเรื่องการงอกของเมล็ดนะคะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองการงอกของเมล็ดนะคะ ครูได้แจกอุปกรณ์ของให้กับนักเรียนทุกคนแล้วเนาะก็คือเมล็ดถั่วเขียวใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนับเมล็ดถั่วเขียวทั้ง 3 ถุงที่ครูแจกไปนะคะ นับออกมาเลย โดยเราจะใช้เมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด 70 เม็ดเลยนะคะ ให้นักเรียนนำเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ไปแช่น้ำไว้ 1 คืนนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้เปลือกของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ นิ่มและงอกง่ายขึ้นนะคะอ่ะครูมีเมล็ดถั่วเขียวและเดี๋ยวครูจะไปแช่น้ำกันค่ะ แล้วเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้เราจะมาทำการทดลองต่อกันนะคะ